ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้านออฟฟิศอาคาร กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ท่านใดเข้ามาแล้วทักทายด้วยนะครับ ท่านใดเข้ามาแล้วทักทายกันด้วยนะครับได้ยินเสียงชัดไหมครับ ได้ยินเสียงชัดไหมได้ยินเสียงชัดพิมพ์ นะครับใครได้ยินเสียงชัดเจนพิมพ์เลข1นะครับ ได้ยินชัดไหม รถติดมากเลยครับวันนี้ผมกำลังจะเดินทางไปที่ ออฟฟิศสำนักงานผมมีแขกนัดไว้ช่วงบ่าย แต่รถติดมากโอ้โห ค่อยๆขยับค่อยๆขยับนะครับ ชัดเจนนะครับอ้าว นะชัดเจนนะครับทักทายทุกท่านนะใครเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับ แบ่งปันกันไปเยอะๆนะครับวันนี้ก็วันที่เท่าไหร่ล่ะวันนี้25แล้วมั้ง วันนี้วันที่25แล้ว25มิถุนายน นะครับสบายๆเช้าวันเสาร์ นะครับอีกไม่กี่วันก็จะสิ้นเดือนแล้ว นะครับ ก็ <laughs> เดี๋ยว ทักทายทุกท่านนะครับ มากันแล้วเพื่อนๆมากันแล้วนะอ้าว อีกไม่กี่วันจะสิ้นเดือนแล้วนะครับแล้วก็ ผมก็มา ทักทายทุกท่านนะครับ กับ สี่ลัคนาราศี นะครับสี่ลัคนาราศีที่ผมเชื่อมั่นว่า รอบวงโคจรของดาวแบบนี้ ศุกร์ไปเป็นเกษตราธิบดีแบบนี้ อังคารไปเป็นเกษตราธิบดีแบบนี้พฤหัสก็เกษตราธิบดีด้วยพุธก็เกษตราธิบดีร่วมกับอาทิตย์ราชาโชค นะ สี่ลัคนาราศีดังต่อไปนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะมีลาภลอย ลาภลอยลาภจากการเสี่ยงโชคนะครับสี่ลัคนาราศีตรงเนี้ย น่าจะมีลาภลอยลาภจากการเสี่ยงโชค นะครับน่าจะมีลาภลอยลาภจากการเสี่ยงโชคอะไรเนี่ยใครส่งมาให้ birthday Happy birthday ใครเล่าโอ้ย <laughs> น่าจะมีลาภลอยลาภจากการเสี่ยงโชคนะครับสี่ลัคนาราศีดังต่อไปนี้ นะอยากรู้ยังว่าสี่ลัคนาราศีตรงนี้มีอะไรบ้าง อยากรู้หรือยังครับ เพื่อนทยอยเข้ามากันแล้วนะครับในไลฟ์สดซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยทาง Facebook Fanpage นะ กดแบ่งปันกด หัวใจกดอะไรกันมาเยอะๆนะครับ นะเดี๋ยวกำลังจะบอกแล้วว่าสีลัคนาราศีตรงนี้มีลัคนาราศีอะไรบ้างช่วงนี้ผมก็ยุ่งนะฮะงานยุ่งมากไม่มีเวลามาไลฟ์สดให้กับเพื่อนๆเลย นะสวัสดีนะครับ ทักทายทุกท่านนะ สี่ลัคนาราศีตรงนี้เอาไอ้นี่ขับรถมาไม่ได้ดูหูช้างเลยเดี๋ยวก็โดนรถ นะ ทีมก็หน้าเขกกะโหลกนะไอ้พวกเนี้ยขับรถที่หาไม่ดูเลยแม่งโทรศัพท์อีก ขับรถโทรศัพท์อยู่ได้ไอ้ห่าไม่เห็นไงว่าคนไลฟ์สดอยู่ <laughs> กูยิ่งกับมึงอีก <laughs> ด่าแกล้งด่าแม่งไปงั้นแหละไอ้ห่าขับรถแม่งขับรถอะไรวะเนี่ยโทรศัพท์อยู่ได้ เอาอย่างกูเนี่ยขับรถไปไลฟ์สดด้วย <laughs> เว้ยเฮ้ยขับช้าๆเขาไม่ได้ไปขับเร็วไลฟ์สดหรอกนะแหม สีลัคนาราศีนะครับที่จะมีลาภจากการเสี่ยงโชคนะอุ้ยบ่นน้ำลายกระเด็นเลยตายตายตายไปโดนพวงมาลัยเลย นะ สี่ลัคนาราศีที่จะมีลาภจากการเสี่ยงโชคลัคนาราศีที่หนึ่งแน่นอนที่สุดครับไม่ใช่ใครที่ไหนนั่นก็คือชาวลัคนาราศีสิงห์ นะลัคนาราศีสิงห์ดาวเจ้าตัวไปเป็นลาภะ อยู่ได้ตำแหน่งราชาโชคอยู่กับดาวพุธดาวเจ้าเรือนการเงินซึ่งไปเป็นเกษตราธิบดี ลัคนาราศีสิงห์เนี่ยแม่งเต็งหนึ่งเลยจะมีลาภลอยนะลาภเสี่ยงโชคเนี่ยเร็วๆนี้แหละ ก็ปลายเดือนนี้ต้นเดือนหน้านี้แหละ มีโอกาสจะมีลาภจากการเสี่ยงโชคนะ ลัคนาราศี สิงห์ลัคนาราศีแรก ลัคนาราศีต่อไปที่มีโอกาสจะมีลาภจากการเสี่ยงโชคนะ มีโอกาสจะมีลาภจากการเสี่ยงโชคแน่ๆนั่นก็คือชาวลัคนาราศีตุล นะ ตุลมีโอกาสจะมีลาภจากการเสี่ยงโชคดาวการเงินไปเดินร่วมองศา กับราหูและเป็นเกษตราธิบดีด้วย นะมันจะมีโอกาสจะมีลาภจากการเสี่ยงโชคนั่นแหละชาวลัคนาราศีตุลอ้าวใครเข้ามาแล้วกด แบ่งปันกดหัวใจกดอะไรล่ะกด อะไรก็กดมาเถอะ นะครับ ลัคนาราศีที่สองนะลัคนาราศีตุล มีโอกาสจะมีลาภจากการเสี่ยงโชค ลัคนาราศีที่สาม นะถัดจากตุลนะ ถัดจากตุลลัคนาราศีที่สามที่มีโอกาสจะมีลาภจากการเสี่ยงโชคนั่นก็คือชาว ลัคนาราศีอะไร ลัคนาราศีอะไรลัคนาราศีกุม นะลัคนาราศีกุม ก็เป็นอีกหนึ่งลัคนาราศีที่จะมีโอกาสที่จะมีลาภจากการเสี่ยงโชค นะกุมนะ และอีกหนึ่งลัคนาราศีคือลัคนาราศีอะไรไอ้นี่ก็โทรศัพท์เอ๊ะขับรถไปโทรศัพท์ไปไอ้ห่าเอ้ยไม่เห็นคนเขาไลฟ์สดอยู่ไงวะ เว้ยเฮ้ย แค่โทรศัพท์นี่ไม่เท่าไหร่นะไอ้นี่ไลฟ์สดเลยนะฮะ เราค่อยๆขับรถมันติดจะตายวันเนี้ยติดมากเนี่ยจะขับไปที่สำนักงานผมเนี่ยจะชั่วโมงแล้วยังไม่ถึงเลย ปกติเนี่ยแค่ ตบสองทีก็ถึงแล้วเนี่ยสำนักงานผมกับบ้านผมเนี่ยแม่งนี่แม่งจะ ชั่วโมงแล้วเนี่ยอะไรวะ ลัคนาราศีสุดท้ายนะครับ ถัดจากกุมนั่นก็คือชาวลัคนาราศีมีน ดาวเจ้าเรือนการเงินเป็นเกษตราธิบดีดาวลาภเองก็เป็นอะไรเป็นเกษตราธิบดีด้วยอยู่ในเรือนลาภะมีโอกาสจะมีลาภลอยลาภจากการเสี่ยงโชคนะ ซื้อติดไม้ติดมือไว้บ้างเข้าใจไหม นะซื้อติดไม้ติดมือไว้บ้างมีโอกาสจะมีลาภจากการเสี่ยงโชค นะครับ ทวนลัคนาอะไรบ้าง1ลัคนาราศีสิงห์ เดี๋ยวผมจะไลฟ์สดไปจนกว่าผมจะขับไปถึงที่สำนักงานผมนะฮะที่ออฟฟิศผมนะ ไลฟ์สดไปเรื่อยๆก่อน ลัคนาราศีสิงห์นะอันดับหนึ่งเลยลัคนาราศีสิงห์อันดับแรกเลยนะครับ2ลัคนาราศีตุล นะมีโอกาสจะมีลาภจากการเสี่ยงโชคนะ3ลัคนาราศีกุม นี่ก็มีโอกาสจะมีลาภจากการเสี่ยงโชคนะครับชาวลัคนาราศีกุมนะ และ4ลัคนาราศีมีน ก็มีโอกาสจะมีลาภจากการเสี่ยงโชคโอ้โหอะไรเนี่ยเขาขายอะไรวะ โอ้โหอะไรเนี่ยน่ากินชิบโหงเลยข้าวขาหมู โอ้ยน่ากินจริงๆอ่ะต่อนะครับสี่ลัคนาราศีนะ มีโอกาสจะมีลาภจากการเสี่ยงโชค นะดูจากรอบวงโคจรแล้วอ้าวเป็นซินแสมันก็ต้องดูจากดาวนั่นแหละ ถูกไหมล่ะจะให้ดูจากอะไรล่ะ นะ มีโอกาสจะมีลาภจากการเสี่ยงโชค ขอให้ฟังกันไว้ให้ชัดๆเลยนะนี่วันที่25แล้วนะครับอีกไม่กี่วันก็จะสิ้นเดือนเข้าเดือนหน้าแล้ว ก็จะ1กรกฎาคมแล้วอีกไม่กี่วันจริงๆฉะนั้น นะ สี่ลัคนาราศีที่ผมพูดถึงตรงนี้มีโอกาสจะมีลาภจากการเสี่ยงโชค นะครับมีโอกาสจะมีลาภจากการเสี่ยงโชค นะ ทุกท่านเข้าใจไหม อ๋อตอนนี้ไม่ติดแล้วโอ้โหเมื่อกี้รถติดมากอันนี้ขับผ่านแล้วเลยมาแล้ว นี่ผ่านจะผ่านเดอะมอลล์บางกะปิแล้ว โอ้โหเมื่อกี้กว่าจะหลุดนิด้าได้โอ้โห นานมากรถติดมากอ่ะ อะไรเนี่ยอาจารย์ขอเพลงหน่อยโอ้ยขับรถอยู่จะไปขอเพลงอะไรล่ะ โอ้จะให้เล่นกีตาร์ยันเลยเนี่ยขับรถอยู่ทำไงเนี่ย <laughs> นะครับ วันนี้วันเสาร์ไปเที่ยวไหนกันบ้าง หยุดพักผ่อนกันหรือเปล่าหรือว่ามีทำงานอะไรกันหรือไหมวันเสาร์ ผมก็ไม่ได้มาไลฟ์สดหลายวันเลยแล้วเนี่ยติดภารกิจ นะครับ วันนี้โอกาสดีเช้าๆนะอารมณ์ดี นะครับ อ๋อรถไม่ค่อยติดแล้วเริ่มฉิวแล้วนะก็นะครับสี่ลัคนาราศีที่จะมีโอกาสที่จะมีลาภจากการเสี่ยงโชคนะ อธิบายให้ฟังไปแล้วนะครับใครที่เข้ามาที่หลังไปย้อนฟังดูนะสี่ลัคนาราศีนะ หนึ่งลัคนาราศีสิงห์ โอ้ยดาวเจ้าเรือนหนึ่งไปเป็นอย่างเงี้ยมีโอกาสสูงมากเลย นะ สิงห์แล้วก็2 ลัคนาราศีอะไร2ลัคนาราศีตุล ก็จะมีโอกาสจะมีลาภจากการเสี่ยงโชค นะ3ลัคนาราศีอะไรลัคนาราศีกุม ก็จะมีลาภจากการเสี่ยงโชค นะ และก็สุดท้ายท้ายสุดลัคนาราศีอะไร ลัคนาราศีมีน นะครับลัคนาราศีมีนมีโอกาสจะมีลาภจากการเสี่ยงโชค นะก็นะครับเรามาไลฟ์สดทักทายกันพอหอมปากหอมคอนะ ครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะหาโอกาสมาไลฟ์สดให้กับทุกท่านอีก แล้วก็อย่าลืมนะครับ นะติดตามกันทาง YouTube ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย Facebook Fanpage ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย TikTok ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย นั่นแหละ3 Account หลักๆแล้วก็ Twitter ก็มีนะผม มี Account ไว้นานมากแล้วหลายปีแล้วแต่ไม่ค่อยได้ไปอัปเดตหรอกส่วนใหญ่มาสุมหัวอยู่ <laughs> ทาง YouTube ก็เข้าไปกันได้นะครับมีสาระความรู้ความบันเทิงตามแนวที่ผมถนัดเหมือนเดิม นะครับทักทายทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกันไว้เลยเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระความรู้และความบันเทิงก่อนใคร นะครับ นี่จะถึงที่สำนักผมแล้วโอ้เมื่อกี้ติดมากนี่ตอนนี้ฉิวเลย นะ ขอให้โชคดีนะครับทุกท่าน เดี๋ยว ผมบอกว่าผมถึงแล้วผมจะจบไลฟ์นะฮะให้ผมถึงที่สำนักผมก่อนตอนนี้ยังไม่ถึงนี่กำลังจะเลี้ยวแล้ว ถึงแล้ว โอ้ย สำนักผมนี่ข้างหน้าสำนักนี่มีลานจอดรถกว้างขวางเลยนะโอ้โหดีชิบหายเลยแม่งสะดวก ทำไมสะดวกงี้วะเนี่ยข้างหน้าเขามีร้านของกินเพียบมี CJ Mart เพิ่งมาเปิดอีกโอ้ของกินเพียบกูเอ้ยมีความสุขจังเลย ฮ่าฮ่า โชคดีนะทุกท่านนะ อ้าวไอ้นี่ก็จอดรถไม่ได้ดูตาม้าตาเรืออีกมึง จอดแม่ง จอดรถไม่มีหัวคิดเลยเอาอะไรคิดเนี่ยฮะ ใช้อะไรคิดว่าจอดรถแบบนี้เนี่ย <laughs> หลอกด่าแม่งไปงั้นมันไม่ได้ยินหรอกฮะ โอเคโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย กับบริการพิเศษสักลายมือเศรษฐี สักลายมือเสริมดวงชะตาให้เฮงให้ปัง คนเราเก่งอย่างเดียวไม่พอครับ ต้องเฮงด้วย สักลายมือเศรษฐีเสริมดวงชะตา ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line ID Master Ming 6666
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล